โอ๊
เฮ้ยอินาบัน
ย
ฉันอุตส่าห์เชื่อใจเธอนะ
เป็นไงล่ะ
ฮะ
ต่อให้เป็นอินาบะจังก็เถอะนะ แต่งานเยอะขนาดนี้ฉันคิดว่าไม่มีทางจัดการไหวหรอก เพราะฉะนั้นแหละอิโอริจัง เดี๋ยวเลี้ยงนมผลไม้ฉันด้วยนะ
ที่อินาบะทำงานได้ไม่ค่อยคืบหน้าก็เพราะความผิดของนายแท้ๆเลย
เป็นไงล่ะขอรับนมผลไม้ละ
ยังมีหน้ามาพนันกันอีกเหรอเนี่ย
<laughs> ชนะแล้วชนะแล้วเห็นไหมล่ะฉันชนะแล้วนึกแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ไปตามคาดเลยล่ะ
จะว่าไปถ้าออกมาเป็นรูปนี้แล้วก็ ฉันว่าเดี๋ยวทันสวรรค์ต้องมาแน่เลย
ฮ่าชนะแล้ว ชนะแล้ว
ตรงนั้นน่ะหุบปากซะ
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นเพราะนายคนเดียวอ่ะดันเขียนบทความแบบขอไปทีฉันจึงได้ต้องมาจัดการแก้ไขให้ใหม่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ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  อ๋อโอ้ยเบาเบา
แถมวันนี้ต้องเอางานกลับไปทำที่บ้านอีกด้วย
เอ้ย อ๋อครับ ถูกต้องตามนั้นเลยครับ
เพราะฉะนั้นเลี้ยงนมผลไม้ซะดีๆ
เอ๊ะเออคือว่าเรื่องนี้กับเรื่องนั้นมัน
อ่า
รับทราบครับ <laughs> โอ้ย
แต่บทความของอาโอกิแย่บรมจริงๆนั่นแหละ
อินาบะจังอะ
แค่แนะนำอาหารที่ผู้หญิงกำลังนิยมกันอยู่เท่านั้นน่ะ แถมยังมีแต่ของชอบของฉันชัดๆเลยด้วยอ่ะ
นั่นสินะ ถ้าจะเขียนเรื่องแบบนั้น บทความรวมทฤษฎีมวยปล้ำตอนการใช้เชือกสังเวียนและมุมกล้องของฉันยังเจ๋งกว่าตั้งเยอะ
เชะคุยด้วยผิดคนซะแล้วสิ
โอ้ยเล่นโดนว่ากันตรงๆแบบนี้มันฟังแล้วเจ็บปวดชะมัด
รีบๆเตรียมตัวกลับบ้านกันได้แล้ว เดี๋ยวค่อยไปต่อกันหลังจากออกจากโรงเรียน
ค่ะ
ครับ
青空見上げた。今日もまた会えるね。風を切って滑り込んだ電車、シャボン色の匂い、日だまりの歩道に心を早めてく。放課後廊下に響くシグナル、ありふれた世界がきらめいてゆくよ。走り出した君への気持ちは胸の奥をキュンと締め付ける。止められないドキドキあふれる。君のことね、もっと教えて。届きそう、届けたい。そっと君にコネクト。
หลังปรากฏการณ์สลับร่างพิลึกนั่นจบลง ก็ผ่านมา3 สัปดาห์แล้ว นางเกษตรก็หายดีแล้ว แต่หนังสือพิมพ์วัฒนธรรมเสร็จช้ากว่ากำหนด ตอนนี้จึงยุ่งกันทุกวัน เมื่อ3 สัปดาห์ก่อน ผมสารภาพรักกับนางาเสะ และนางาเสะเองก็รับรักผม แต่ว่าเพราะเธอบาดเจ็บและต้องง่วนกับการทำหนังสือพิมพ์ เราจึงยังไม่มีโอกาสได้คุยกันอีกเลย อย่างไรก็ตามพวกเราชมรมวัฒนธรรมแห่งโรงเรียนยามาโบชิก็กลับสู่คืนวันที่สงบสุข ผมคิดเช่นนั้น จนกระทั่งหลังเลิกเรียนในวันถัดมา
ตอนที่ 6 เรื่องที่พอรู้ตัวก็เกิดขึ้นอีกแล้ว
มาแล้วเหรอ เร็วจังนะอินาบะ
จนแล้วจนรอดเมื่อวานก็ยังทำไม่เสร็จ แต่ยังไงก็เถอะนะวันนี้ต้องปั่นให้เสร็จให้ได้เลย ยุ้ยกับอาโอกิยังไม่มาอีกเหรอ มีจุดที่อยากให้ทั้งคู่ช่วยดูเยอะแยะเลยอะ
เขากำลังจะมาน่ะ วันนี้สองคนนั่นเป็นเวรทำความสะอาดก็เลยมาช้าหน่อย
ต้องมานั่งรอในภาวะแบบนี้มันรู้สึกหงุดหงิดยังไงชอบกลแฮะ ถึงจะรู้ว่าไม่ใช่ความรับผิดชอบของทั้งสองคนนั่นก็เถอะ
เออถ้าไม่ใช่ความรับผิดชอบก็คงช่วยไม่ได้หรอก
แต่มันงุ่นง่านจะรู้สึกอยากพานเอาความโกรธไปลงกับคนที่อยู่ใกล้ตัว
อืมใช่แบบนั้นเหรอเธอหมายความว่ายังไงกัน
ถ้าฉันได้ซัดใครสักคนหนึ่งความหงุดหงิดก็จะลดลง
อย่าพูดเรื่องน่ากลัวแบบนั้นเหมือนมันปกติสิ
พอได้ลองพูดกวนประสาทให้ไทจิลำบากใจหน่อยๆแบบนี้ มันทำให้ความเครียดของฉันลดลงจริงๆนี่นะ
ว่าไงนะ เทคนิคไร้กาจที่สามารถลดความเครียดของตัวเองได้ แต่ว่าขณะเดียวกันก็ไม่ทำให้ฉันเกิดภาระหนักแบบนี้ อ๋อ เป็นอะไรไปอินาบะ อ๋อ ไป อินาบะ
หืม เออ
อ๋อ เดี๋ยวเธอทำอะไรอ่ะ คันหลังอย่างนั้นเหรอ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำอะไรอ่ะ
นายก็รีบๆถอดด้วยสิ
ถอดเหรอถอดอะไร
ถ้าไม่ถอดก็ทำไม่ได้นะสิ
ทำอะไรไม่ได้เหรอ รู้แล้วไอ้นั่นสินะเธอคิดจะแหย่ฉันเล่นเพื่อคลายเครียดใช่ไหมล่ะ เอ้ยไอ้ โอ้ยเจ็บ อินาบะ โอ้ยเต็มเต็ม เอา
เฮ้ยพวกนายทำอะไรกันอะ ถอยออกมาเลยนะถอยออกมาเลยถอยออกมาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเข้าใจผิดแล้ว ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เอา อินาบะ ฮะ โห
ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ได้
โต๊ะหัก
รีบอธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ยุ้ย เป็นอะไรไปนะ
ฮะ เลือด นี่ ฝีมือฉันงั้นเหรอ ทำไมอะ
ยา โต๊ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมมันถึงพังได้ล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนยุยเลือดออกด้วยนี่ขอดูหน่อยสิ
อิโอริ
อ้าวเป็นอะไรไปเจ็บเหรอฮะ
โทษทีฉันกลับก่อนละ
เอ๊ะ
นั่นมันอะไรกัน เรื่องเมื่อตอนกลางวัน เป็นแบบนี้จะดีแล้วเหรออ๋อ
พี่จะออกไปข้างนอกเหรอ
เออ เออเออ
เป็นอะไรไปน่ะ
นี่ฉันกำลังจะออกไปข้างนอกงั้นเหรอ
เอ๊ะ พูดอะไรน่ะ
เออเออ ไปคุยโทรศัพท์แป๊บนะ
หืม
ฮัลโหล นายเกษตรเหรอ
นี่ไทจิเล่าให้ฟังหน่อยสิพวกเราน่ะ
เอ๊ะ
คือว่า
เป็นอะไรไป เกิดอะไรขึ้นเหรอ
สวัสดี
เออเออ สวัสดี
เอ้ยคือขอโทษนะฉันไม่ค่อยแน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่รู้ตัวอีกทีก็โทรศัพท์หาไทจิแล้วจู่ๆก็รู้สึกอยากคุยกับไทจิให้ได้นะ
ฉันเองก็ด้วย เมื่อกี้นี้จู่ๆก็อยากเจอเธอขึ้นมา แล้วก็รู้สึกว่าร่างกายมันขยับไปเอง
ไทจิก็ด้วยเหรอ เพราะอะไรกัน ฉันว่ามันแปลกๆนะ
นั่นสินะ คือว่า เมื่อกี้นายเกษตรบอกว่ารู้สึกว่าต้องคุยกับฉันให้ได้ใช่ไหม เรื่องอะไรงั้นเหรอ
ไทจิเองก็อยากคุยกับฉันใช่ไหม
ฉัน
ฉัน ตอนที่สารภาพรักนั่น
ตอนที่สารภาพรักนั่น
ฮะ
เออคือฉันว่ามันยังคาราคาซัง
หลังจากนั้น
เออ
หลังจากตอนนั้นแล้วไทจิยังไม่เปลี่ยนใจใช่ไหมอะ
ไม่เปลี่ยนหรอก ความรู้สึกฉันยังไม่เปลี่ยนไปจากตอนนั้น ฉันยังรู้สึกเหมือนเดิมมาตลอด
งั้นเหรอ คือว่า ฉันก็เหมือนกัน
ฮะ
เออ ตอนนี้ฉันรู้สึกเขินสุดๆยังไงก็ไม่รู้อะ
ฉันเองก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน
วันเนี้ยพอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะ แบบว่า เอาอย่างนั้นเถอะ
เออ เอาแบบนั้นเถอะ
งั้นขอโทษนะที่โทรมาพูดเรื่องแปลกๆไป
เออนังกะเซ่เออ เออ
แฟนเหรอ
เอ๊ะ เออ ไม่ใช่แฟนสักหน่อย
เขินใหญ่เชียว แต่ก็วางใจแล้วล่ะ ก่อนหน้านี้พี่ดูท่าทางแปลกๆนี่นา ยังคิดอยู่เลยว่าเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ ที่แท้ก็เป็นไข้ใจอยู่นี่เอง
เข้าใจผิดแล้วเออ ให้คิดว่าเป็นแบบนั้นไว้ก่อนอาจจะดีกว่าก็ได้แฮะแต่ว่า
<laughs> พี่นี่น่ารักจัง
อ๋อ นี่เธอ ไปจำคำว่าไข้ใจมาจากที่ไหนกันเนอะ นี่มาจับเข่าคุยกับพี่ชายสักหน่อยไหม อินาบะเมื่อวานนี้ คือว่า
แย่แล้วล่ะ ยุยกับอาโอกิโดนตำรวจเรียกไปอบรม
ฮะ เอ๊ะ
ฉันยังไม่รู้รายละเอียดเท่าไหร่ แต่ดูเหมือนที่ห้องพักครูกำลังหารือเรื่องนี้กันอยู่
ฉันลองโทรศัพท์หาทั้งคู่แล้ว แต่ว่าติดต่อไม่ได้ ตอนนี้คงคุยกับตำรวจอยู่มั้ง
เดี๋ยวก่อนสิ อันนี้มันอะไรกันอะ ทำไมอาโอกิกับคิริยามะถึงโดนจับไปอบรมอะ
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงลูกบ้าจริงเลย มีใครที่พอจะรู้รายละเอียดบ้างไหมเนี่ย
เรียกฉันอยู่เหรอ
เอ๊ะ
ฟูจิชิมะ
เออ ฉันคิดว่าไม่มีใครเรียกเธอหรอกนะ
นี่ ถ้ารู้อะไรก็บอกมาซะนะ
เวลาขอร้องคนอื่นเนี่ย เขาพูดเป็นประโยคคำสั่งกันอย่างนั้นเหรอ คุณอินาบะ
ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคุณฟูจิชิมะ
นั่นสินะ ถ้ายอมให้ฉันยืมคุณนางาเสะสัก2 ชั่วโมงแล้วก็ ฉันจะลองคิดดูก็ได้
เฮ้ย
ข่าวนี้ราคาไม่ถูกหรอกนะ และรับรองคุณนางาเสะเองก็ต้องชอบแน่นอน
เฮ้ยฟูจิชิมะเล่นสกปรกนี่นาเออ อย่าแตะต้องนะ เอาอีกแล้ว
ได้ คิดจะทำอะไรนะ
ฮะ
อย่าเองอาชิคุงจะทำอะไรนะฮะ ฝึกเต้นงั้นเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
เข้าใจแล้ว ถ้าหากทำให้รู้เรื่องของอาโอกิกับยุยได้แล้วก็ จะ2 ชั่วโมงหรือ3 ชั่วโมงก็ได้ ดังนั้นช่วยบอกทีเถอะคุณฟูจิชิมะ
ฉันล้อเล่นนะ ต่อให้ไม่ทำแบบนั้น ฉันก็ตั้งใจจะบอกอยู่แล้ว
เอ๊ะ คือโกหกหรอกเหรอโถฉันอุตส่าห์เตรียมใจนะ
อ๋อ
ก็พวกเธอ3 คนน่าเครียดกันมากเลยนี่นา ฉันก็เลยจะหาทางคลายเครียดให้ตามแบบฉบับของฉันก็เท่านั้นเอง แต่ไม่คิดว่าจะโดนรังเกียจมากขนาดนี้นั่นเนี่ย เมื่อเช้านี้เด็กนักเรียนหญิงโรงเรียนเราโดนเด็กผู้ชายโรงเรียนอาคิตะเข้ามาเกาะแกะ และบังเอิญว่าคุณคิริยามะผ่านมาเจอพอดีก็เลยจัดการพวกนั้นซะน่วม แต่ดูเหมือนจะทำเกินไปหน่อย ตำรวจก็เลยเข้ามาถามความเป็นมาเป็นไป ตอนนั้นเองอาโอกิคุงก็มาพอดี คิดจะพาเธอไปไหน ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยเดี๋ยวนี้ ได้ยินว่าเขาโวยวายยกใหญ่เลยล่ะ แต่ก็ทำไปก็เพราะแค่อยากจะปกป้องเด็กนักเรียนโรงเรียนเดียวกัน คิดว่าคงจบลงแค่โดนตักเตือนเท่านั้นแหละ
แน่อยู่แล้วสิ ถ้าพวกนั้นโดนลงโทษเกินกว่าเหตุแล้วก็ ฉันจะทำทุกวิถีทางเพื่อหยุดให้ได้เลยคอยดู
คุณฟูจิชิมะทำไมถึงรู้เรื่องที่เกิดขึ้นได้ล่ะ
ก็แค่บังเอิญว่าคุณพ่อของฉันทำงานอยู่ในสถานีตำรวจมียศสูงประมาณหนึ่ง มันก็เท่านั้นเอง
ได้ยินเรื่องดีๆเข้าซะแล้ว ถ้าจะเป็น connection ที่ใช้การได้นะเนี่ย
แต่ต้องขอค่าน้ำร้อนน้ำชาหน่อยนะ ถ้าเป็นคุณอินาบะเดี๋ยวจะคิดราคามิตรภาพให้
ยื่นหมูยื่นแมวกันซะแล้ว
ผู้นี้ชักน่าสะพรึงกลัว สุดท้ายคริยามะกับอาโอกิก็ไม่มาโรงเรียน นี่ฉันไม่น่าสงสัยมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว คริยามะไปตีกับเด็กผู้ชายโรงเรียนอื่นใช่ไหมะแต่ว่าเดี๋ยวนั่นน่ะ
ฉันเองก็สงสัยเรื่องนั้นอยู่เหมือนกัน ยุยเป็นโรคกลัวผู้ชายนี่นะ ถึงจะบอกว่าอาการดีขึ้นมากแล้วก็เถอะ แต่ไม่ถึงขนาดกล้าไปเผชิญหน้ากับผู้ชายแน่ๆเลยอะ ทั้งที่เป็นแบบนั้น เมื่อเช้านี้นายก็ดูแปลกๆไปนะ
อ๋อ
ตอนนั้นน่ะ ได้ยินเสียงอะไรก้องอยู่ในหัวหรือเปล่าล่ะ
อย่าบอกนะว่า อินาบะก็เป็นเหรอ
ฮะทั้งสองคนก็ด้วยเหรอ
สวัสดีไม่ได้พบกันนานเลยนะครับ แต่ เราก็ไม่ได้ไม่เจอกันนานถึงขนาดนั้นนี่นะ เอายังไงดีนะ
เซนคาสึระ
ครับ คิดว่าตั้งแต่เมื่อวาน พวกคุณรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงก้องอยู่ในหัวใช่ไหมครับ แล้วหลังจากนั้น ก็เริ่มทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำขึ้นมาใช่ไหมครับ
แก อย่ามาพูดบ้าๆนะ พวกฉันไม่ใช่หนูทดลองนะ
อ๋อจะว่าไปแล้วผมยังไม่ได้กล่าวขอโทษคุณนางาเสะเลยนี่นะ สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ผมรู้สึกผิดจากแถวตรงกลางของหัวใจจริงๆนะครับ
ถ้านายรู้สึกผิดจริง ๆ แล้วก็ ช่วยปล่อยพวกเราไปทีเถอะ
ไม่เอาหรอกครับ ผมพูดไปแล้วหลายครั้งนี่ว่า พวกคุณค่อนข้างจะน่าสนใจมากเกินไป ด้วยเหตุนี้เองผมจะอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นคราวนี้ให้ฟังพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือผมจะทำการปลดปล่อยความต้องการที่อยู่ภายในใจพวกคุณออกมาให้นะครับ
ปลดปล่อยความต้องการอย่างนั้นเหรอ
อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ เมื่อผมคิดว่าพอจะน่าสนใจอยู่บ้างเมื่อไหร่จะเลิกลง แต่ว่าในอีกแง่มุมหนึ่ง สิ่งที่ผมทำนี่อาจเป็นการช่วยพวกคุณค้นหาตัวตนที่แท้จริงของตัวเองก็ได้นะครับ
ที่แท้จริง
ขอถามหน่อย ถ้าเก็บตัวจะถือว่าผิดกฎหรือเปล่า
เอ๊ะ
อย่างนี้นี่เอง สมเป็นคุณอิราบะที่ฉุกใจนึกเรื่องนี้ได้นะครับ ส่วนคำตอบของผมคือ วิธีนั่นก็น่าสนใจดีไปอีกแบบ และถ้าหากจำเป็นแล้วก็ผมจะยอมเล่นสนุกด้วย ผมคงจะตอบได้แค่นี้นะครับ
เล่นสนุกด้วย งั้นเหรอ
ดูเหมือนผมจะบอกไม่มากเกินไปหน่อยเสียแล้ว ถ้าเช่นนั้นขอตัวก่อน
อะไรกัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
มีใครคิดแผนรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ได้บ้างไหม
เออ
ก็นั่นสินะ
ก่อนหน้านี้เราก็พอหาทางรับมือกันได้ คราวนี้ก็น่าจะทำได้เหมือนกัน เชื่อสิ เออ น่าจะทำได้นะ เออ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะมองโลกแง่ดีหรอก
ถ้าพูดแบบมั่นใจสักหน่อย ฉันว่าจะดูเท่มากแท้ๆเชียว
ไม่ไหวหรอก หมอเนี่ยไม่ใช่แค่ไม่เอาไหนนะ แต่เป็นเจ้าบื้อเลยล่ะ
<laughs>
ทั้งสองคนอย่าหัวเราะสิ
แต่ว่านั่นสินะ ลองดูสถานการณ์ แล้วรับมือกันเฉพาะหน้าน่าจะดีกว่า
ฝีมือฟูเซนคาสึระจริง ๆ ด้วย ขอโทษนะ ที่ทำให้เป็นห่วง
ไม่ต้องมาขอโทษหรอก เพราะว่าเราไม่ได้เป็นห่วงนายตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่
ใจร้ายจังอะสมกับเป็นอินาบะจัง แต่ก็ใจร้ายอะ
แต่ว่าก็ดีแล้วล่ะที่จบลงแค่โดนตักเตือนน่ะ
เออ ฉันน่ะไม่เป็นไรหรอก แต่ว่า
วันนี้คิริยามะก็หยุดเรียนสินะ
ยุยน่ะ เห็นพวกเด็กผู้หญิงโดนรังควานจึงคิดอยากจะช่วยจนถึงขั้นมีเรื่องชกต่อย ส่วนอาโอกิเห็นว่ายุยกำลังจะโดนพาตัวไป จึงอยากเข้าไปห้ามจนถึงขั้นอาละวาด ปกติแล้วเราควรจะควบคุมตัวเองไม่ให้ทำอะไรบ้าๆแบบนั้นได้ แต่ว่า
เพราะโดนปลดปล่อยความต้องการ เราก็เลยลงมือทำจริงอย่างนั้นเหรอ
ที่ยุยทุบโต๊ะจนพังเมื่อวันก่อนน่ะ ฉันก็คิดว่าคงมีสาเหตุมาจากเรื่องนี้เหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นที่อินาบะเข้ามาจับฉันกดนั่นก็
นี่แน่
อ๋อ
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 ห้ามพูดเรื่องนั้นออกมาเชียวนะ มันละเอียดอ่อนจะตายไป อย่าขุดคุยตราบาปของคนอื่นขึ้นมาพูดสิ
จบ
เดี๋ยวแม่ต่อยให้สมองเสื่อมจนลืมไปเลย
เออ มีเรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอ
อ๋อ
เห็นไหมล่ะ เรื่องบานปลายแล้วเห็นปะไอ้เบื่อไอ้บังตื่นงี่เง่า
ขอโทษ
มันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรหรอก เมื่อวันก่อนตอนก่อนที่เธอจะมาน่ะ ฉันโดนปลดปล่อยความต้องการ จนไป ไปจับไทจิกดลงนิดหน่อยเท่านั้นเองนั่นแหละน่ะ
โอ้ เกิดเรื่องแบบนั้นเหรอ
แต่ว่าอย่าเข้าใจผิดนะ ตอนนั้นน่ะแค่บังเอิญว่าฉันดันเพิ่งจะเห็นรูปว่าวิวเข้าอะนะ แล้วฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองคิดจะทำไปถึงขั้นไหน แต่ฉันไม่เคยคิดจะทำเรื่องประสีบัตรเถลิงแบบนั้นมาก่อนเลยจริงๆนะ คิดว่านะ มันไม่เคยมีประสบการณ์ด้วยอะ กลับเข้าเรื่องต่อ ตอนที่สลับร่างกัน พวกเราแค่คอยระวังตัว ก็ยังพอจะหาทางรับมือด้วยตัวเองได้ แต่ว่าคราวนี้คือการปลดปล่อยความต้องการ คงทำไม่ได้แน่ แถมยูกับอาโอกิก็ไปก่อเรื่องไว้กับคนนอกไปแล้วด้วย
นั่นสินะ คราวนี้อาจมีโอกาสที่คนอื่นจะโดนหางเลขไปด้วย
ณตอนนี้ เราพอที่จะมีทางรับมือได้อยู่สองวิธี วิธีแรกคือพยายามข่มความรู้สึกที่พลุ่งพล่านขึ้นมาให้ได้ และอีกวิธีคือไม่ต้องไปใส่ใจกับมันเลย ไม่ต้องอดกลั้นสิ่งที่อยากจะทำเอาไว้ กลับกันปล่อยตัวให้เป็นอิสระกว่าปกติและสนุกกับมันซะ
หมายความว่ายังไงอะ
สรุปก็คือเราต้องพยายามทำใจให้สงบ ไม่ให้เกิดความต้องการที่เป็นอันตรายขึ้นมา ไม่ก็ในทางกลับกัน ก็ทำสิ่งที่อยากจะทำในระดับที่พอเหมาะเพื่อไม่ให้ความเครียดสะสมมากเกินไปยังไงล่ะ
จะว่าไงดี แบบไหนก็ท่าทางจะยากนะ
แต่ว่าอินาบันยอดไปเลยนะ คิดได้ถึงขั้นนั้นเชียว
ชมกันไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกนะ
อีกอย่างฉันคิดว่าที่สำคัญเราควรจะต้องคอยช่วยกันนะ
อ๋อ มีวิธีนั้นด้วยนี่เนอะ
วิธีนี้ไม่เข้าท่าเหรอ
เปล่า <laughs> ไม่ใช่หรอก ช่วยเหลือกันมันก็ไม่เลวนะ ที่เหลือก็ตัดสินกันตอนเกิดเรื่อง ไม่สิ รับมือกันตามสถานการณ์ก็แล้วกัน เอาเป็นว่าประมาณนี้แหละนะ
พรุ่งนี้ยุยน่าจะมาโรงเรียนแล้วอ่ะไว้ว่ากันต่อตอนนั้นก็แล้วกันนะ
ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพูดแบบไหนถึงจะถูก แต่ถ้าพวกเรารวมพลังกันแล้วก็ต้องไม่เป็นไรแน่ ต้องไม่เป็นไร
ฝากด้วยล่ะไทจิ ฝากคอยช่วยอิโอริด้วยนะ
อ๋อ แต่ไม่ใช่แค่นางาเสะหรอกนะ ฉันจะช่วยทุกคน
นายนะคอยเป็นห่วงแค่อิโอริคนเดียวก็พอแล้วล่ะนะ ส่วนอาโอกิขอฝากยุยด้วยแล้วกัน แต่อย่างนายนะคงจะพึ่งพาไม่ได้แน่
ขืนดูถูกฉันมากๆเดี๋ยวจะโดนดีเอานะ
ว่าแต่อินาบันไม่ไปห้องเรียนเหรอ
ๆฉันยังเหลืองานของหนังสือพิมพ์อยู่อีกนะ ขอทำต่ออีกหน่อยดีกว่า
งั้นให้พวกเราช่วยมะ
ไม่ต้องหรอกนะเอ้าออกไปกันได้แล้วนะ พวกนายอยู่ด้วยนะฉันยิ่งทำงานลำบากเข้าไปใหญ่เลยอะ แล้วเจอกันนะ
อ๋อ
แบบนี้จะไปได้สวยไหมนะ ทุกคนจะไม่เป็นไรใช่ไหมนะ แล้วเรา ควรจะทำยังไงดี
ไทจิ ตอนนี้สะดวกคุยหรือเปล่า
ไม่มีปัญหา แปลกจังนะ โทรมาซะดึกเลย
ขอโทษนะ เกิดอยากบอกไว้ก่อนนะ เรื่องที่เราคุยค้างกันไว้ครั้งก่อน
อ๋อเรื่องนั้นเองเหรอ
อาจจะคือว่าขอพูดตอนนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าเรื่องนี้มันสำคัญจริงๆฉันคิดอย่างนั้นน่ะ ถ้าจะบอกว่าขอเก็บไว้ก่อนเนี่ยนายโอเคป่ะ
เออเออ ขอเก็บไว้ก่อนเหรอ
เออคำว่าขอเก็บไว้ก่อนเนี่ยคงฟังดูอวดดีเกินไป แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ฉันอยากจะรักษาระยะระหว่างเราไว้แบบนี้สักพักหนึ่งนะ ตอนนี้ถ้าพวกเราเกิดโดนปลดปล่อยความต้องการ อาจเกิดเรื่องไม่ดีไม่งามขึ้นมาก็ได้อะ
อ๋อ
ฉันคิดว่าคงไม่ดีหรอก ถ้าเราจะสานความสัมพันธ์กันในสถานการณ์แบบเนี้ย
นั่น สินะ ขอโทษที ตอนนั้นฉันหัวไม่แล่นเลย บางทีตอนนี้พวกเราอาจจะอันตรายจริงๆก็ได้
อันตรายเนาะ ไม่ว่าจะคิดมุมไหน จะทำอะไรลงไปบ้างก็ไม่รู้ อีกอย่างขอสารภาพบาปหน่อยได้ไหมะ
สารภาพบาปเหรอ
อันที่จริงแล้ว ตอนนี้ฉันยังไม่มั่นใจในตัวเองเท่าไหร่อ่ะ บางครั้งยังลังเลว่าเป็นแบบนี้ดีแล้วจริงๆเหรอ ดังนั้น ฉัน แอบคาดหวังกับการปลดปล่อยความต้องการนี้นิดหน่อย
คาดหวังเหรอ
ปลดปล่อยความต้องการในใจของตัวเองแบบนั้น มันอาจทำให้ฉันรู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวเองก็ได้ เลยคาดหวังนะ ทีนี้ ฉันก็คิดว่าตัวเองที่เอาแต่ใจแบบนี้ไม่ดีเลย ทั้งที่ไม่ดีแต่ก็คิดไปจนได้ อ้าวจบการสารภาพบาปค่ะ
เอ๋
ขอโทษที่ให้ฟังอะไรแบบนี้ คราวหน้าฉันจะเลี้ยงตอบแทนนะ
แบบนั้นก็เป็นนางาเสะที่แท้จริงแล้วล่ะ
เอ๊ะ
คือว่า นางาเสะที่สามารถมองตัวเองในฐานะคนนอกได้ ก็คือตัวเธอที่แท้จริงนั่นแหละ บางทีตัวเราที่แท้จริงเราคงรู้ได้จากการใช้ชีวิตตามปกติแบบนี้ละมั้ง
<laughs> เวลาที่อยู่กับไทจิฉันรู้สึกเหมือนได้ยกภูเขาออกจากอกเลย งั้นแค่นี้นะ
อ๋อ แล้วคุยกันใหม่ ต้องมีทางออกแน่ ต้องทำอะไรสักอย่าง
คราวนี้ ต้องไปได้สวยให้ได้ ยาฮู
น่ารักร่าเริงแข็งแกร่งน่ารักอ่ะ
อยู่นะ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  อย่าดูนะ นี่เป็นความประมาทที่สุดในชีวิตเลย
ขอโทษนะที่ฉันเป็นคนแบบนั้น
จะมีรู้ได้ยังไงอย่ามาถามฉันสิ
น่าผิดหวังจริงๆอินาบะเธอเป็นคนที่ทอดทิ้งเพื่อนได้ลงคอเหรอเนี่ย
慌ただしく薄えんじ色のビロードを広げ、行く先はどちら。僕は朝へ西の方へ向かうという。ではごきげんよう。ティーカップに映る瞳はケージの中怯えたウサギみたい。きっと入れ忘れたクザットの席、それは知らない。愛の甘みまだいや明け方の空、本当に大切なものがあるのかしら。この痛みやまだ居場所が当たり前って思っていたいつかだったりするのかな。Cry out.